การเป็นครีเอทีฟก็คือคนที่ต้องคิดงาน แล้วก็จะมีลูกค้าของเรานะฮะลูกค้าที่เป็นลูกค้าแบงก์ลูกค้าเหล้าลูกค้าconsumer product ต่างๆเรามีหน้าที่ ปัญหาทางการตลาดของลูกค้าคืออะไร เรามีหน้าที่ที่จะต้องแก้ปัญหาการตลาดให้กับเขา ซึ่งหลักการแล้วครีเอทีฟก็คือคนคิดนั่นแหละว่าเราจะพูดกับผู้บริโภคยังไงให้เขาหันมาสนใจแบรนด์นี้ ให้เขาหันมาซื้อแบรนด์นี้ จริงๆแล้วการทำงานเป็นครีเอทีฟเนี่ยมันสนุกตรงที่ การใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละคือสิ่งที่เอาไปอยู่ในงานได้ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง หรือการอ่านหนังสือ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราชอบแฟชั่น ของเล่น ทุกอย่างมันเป็นงานได้หมด สำหรับผมนะมันค่อนข้างเป็น space ที่ผมว่ามันค่อนข้าง create แล้วก็มัน inspire ให้ผมสามารถสร้างงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ได้ ที่นี่มันจะรวมแบบ หนังสือทุกรูปแบบ หนังสือตั้งแต่หนังสือตลกยันหนังสือซีเรียสหนังสือสมัยเด็กๆ หรือของเล่นแทบจะทุกอย่างที่เราชอบนะฮะแล้วก็มีมุมที่เรารู้สึกว่าเรานั่งแล้วเราแบบ เราสามารถ relax ได้จริงๆ ผมเชื่อว่าการคิดงานมันไม่ใช่การตะบี้ตะบันนั่งอยู่ในที่ที่มันแบบหน้าคอมพิวเตอร์หรือในที่ที่ มัน จำเจ ผมคิดงานได้ใน ระเบียงที่ระเบียงเป็นส่วนใหญ่ ห้องนอนก็เป็นที่ที่คิดงานได้บ่อย เพราะว่าเหมือนเราพักเราไม่สามารถพุ่งชนกับโจทย์ได้ตลอดเวลา มันมีมุมหลายมุมที่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้เราจะหยิบซอสไหนออกมาใช้เมื่อไหร่ แล้วเราจำได้นะมันดูรกแต่เราจำได้ว่าเฮ้ย อะไรที่ ประมาณเนี้ยดุนๆประมาณเนี้ยมันอยู่ซอกไหนของมันเลย นี่สำหรับที่เนี่ยมันก็คือ ที่ของผมเลยมันคือ my แบบ space ของผมเองที่มันมีทุกอย่างที่ผมรักที่ผมชอบ มีทุกอย่างที่ผมใช้เวลากับมันได้โดยที่เราไม่เบื่อ มีทุกอย่างที่เราอยู่กับมันได้ทุกวัน แล้วก็ หยิบมันมารวมกัน แล้วก็รวมกันเป็นตัวเรานะฮะก็ ถือว่ามัน reflect ตัวตนของผมได้เยอะที่สุดแล้วล่ะ คอนโดห้องหนึ่งเนี่ยไซส์สัก35 ตารางเมตรเนี่ย มันกำลังพอดีสำหรับคนคนหนึ่งที่จะมีตัวตนอยู่ในนี้